มื่อนึงน้องน้องตันจักเถื่อน้อ,นองจกจักเถื่อน้องน้องนอง้นองลงมาตันี่หรือว่าน้องเป็ดเบือเลยบ่แต่ชาวอดคำ้ำบ่ชาวอดค้ำเลยบ่คือว่าพักเนี่ยบ่ได้พักเลยน้องบ่ได้พักกินข้าวบ่พักตะกินข้าวพักกินข้าวแล้วก็ลงมาตั้ม่อแบบ<อ>เป็นเบียกอีหนาหนึ่งน,น้องมาได้บ่เป็นบริย,ยุราบ่ได้ให้เสียเวลาล่าได้เพียงเ้ยเพิ่นแบบให้ได้เวียกให้ได้งานนี่แหละบางคนว่าทางเขตชนบทเฮาสถิ่นบ่ ย้นอนทุกใบเบง,งแต่ว่าเฮ็ดูีเนะแมนเพราะว่าเขาเจ้ามันอยากไปหาบอลมีเงินมีคำแต่ว่ามันบมีนะเ,เ,เ,เติโกออตัะพี่น้องสบายดีเด้อผมแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกทุกฐานนะพี่น้องยินดีตอนรับเอฟซีเขาสูส่ซ่องเบาผู้ไทยคือเกาพี่น้องแต่ว่า ยินดีต้อนรับเข่าสู่น้องเวียงคือเก่าพี่น้องเวมาสดายกงามงามพี่น้องเวสบายดีน้องเวียงสบายดีกินข่าวกันยังเนาะคืองามแต่น้องหลุดน้องเหมืนตำตำสิทธอยู่พี่น้องเวเออขึ้นก็ไกลมากอย่างก็ดีเนาะไม่ได้ไปทางเอวบาบุไทยเลยระวังทางกันนะ ไ่ไดไปใช้เ่ันนี่นะอยู่เพื่อนออตัวตำหูพี่น้องเลยงามงามโหนองชินชินยังนี่น้องชินจกชินจกจกยังน่น้องจกเนบ่จกไไม่ได้จกางเีฝนจกไผ่เลยเนาะหยาบน้องเราไทยนาะยากนึงชงตำคายมาน้องพื้นหนึ่งเท่าไรน้สนสี่แสนสี่แสนส ส,สี่เศษน้องสาว,วียงโอ้เกือบเกือบพื้นละพันเนาะโอเคแม่น,นัน้นนั้นน้องตั้มเบิดนี่ได้จากพื้นน้องประมาณวะจากจากพื้นนี่ได้นี่ชิ้นจกนี่ยสี่สี่พื้นเออคือได้ขคือได้หน่อยน้งนองเนาะล้านหกมันไม่ยาวเนาะสี่พื้นนี่เพื่อสิตามมวยเป็นปีมกกัวนว่าแบบไงจังหวะประมาณจาักเดือนหนูอ่ะ หอนบ่หอนบ่ปีหนึ่งพอสิบสองเดือนปีหน des <tails> <grab> hmm <Matthew> ึ่ง <her> ต <husband> ่อ <pursue> สี่พื้นแล้วก็ต่อเงินต่อเงินอยู่สามพันบาทพี่น้องเลยเพราะมันยากเนาะเนี่ยเราจะมีการถ่าการขายดิ่ัุดต้องไปตำผาตำเพจจกเอาหนีเลยพี่น้องเลจกแนวหนีเนาะ Lai lắm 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 như lắm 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 này lắm lắm này, lắm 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 มกแมก,กนีนอนนนเอ้ตมเยจะ,ะ่เ่บเอย้เอไยอไผ่โอ้อันนั้นชินย่างกิแนบนกชินมกุก,มก,มกชินมกนนุกเอ้ยไพ่ตัาฮะโอพี่น้องเบิ้งสีผ้าเอฟซีปเบิ้งชินมุกพี่น้องเอ้ยอันนี้ชุดตนี่ชินมุกอันนี้ชินชินจุกพี่น้งว้ยโอ้อันนี้เป็นชิน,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 นชินมุกแม่น่าแม่นวันเอชินมุกชินมุกเบอ้ยโอ้ามเนาะ chưa có thể mà bà muốn xin mục những lúc bà muốn xin mục những lúc bà muốn xin mục những lúc muốn xin mục luôn xin mục luôn xin bà xin mục luôn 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 xin Nó luôn xin Nó luôn xin mục luôn xin luôn nó mục luôn xin mục luôn xin mục luôn xin mục nó ngày nóng tâm này nóng chỉ đồng tâm nóng Ồ oh. À cái này Chắc mưa lên nóng nóng hết này, đồng, đồng. Chắc mưa lên nóng tạm nóng chụp này hả này bỏ Ôi lại mưa đây này Ừ tâm lên bê chốt cái này thông nữa cho anh xin chốt มันจีเป็นน,น้อยเป็นน้อยน้องวัาได้เนาะนี่น้องตั้จมจกในประมาณจัดมื่นแลน้วเนาะได้บปูปสี่ห้าม,มื่นโอ้ทรงน้องกระตั้มเองบ่กระตั้จมจกนี่ไม่ได้ตั้มตีสิบหยข้าวเลยเลยพี่น้องเลยผู้ใส่เสือซามสอนสีสอดตัางเรงยังซามสีสันเออเนี่ยนี่สินจกสินเนี่ยนี่ส่วนร้ายนี่เป็นทาง้งต้นเผาได้บมา,บาอ,อุไทร์บอสหนี่ย Song sau ra cả thăm này bảo, Nó mãi sắp hôn mến trên mục thằng sông. Nó không baku kìa ngọt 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 เออมห่อไว้แค่ห่อเนี่ยเราได้แสดงว่าเพราะว่าสินมีราคาดิป่ะพี่ชายอืมการสินสินมุกนะสินเขาตำนงแบบเวลาไปครับแข็งครับคนหรือว่าช่วยเรือพี่น้องเอาเพราะว่าเมียเนี่ยก็ซือีกแน่นึงนะเพื่อช่ได้อ่าเพื่อช่วยใบหอดปีพีิชางแบบนี้นะ เล็กน้อเมื่อนึงมื่อนึงนี่บ่ได้หดคืบนึงะได้แบบใส่ข่าได้ได้แลบนี้ได้บ่คืบหนึ่งเมื่อนึงเมื่มานตโลอมันเตอะยสองขอมือขอมือเดียวนะมือนขอมือจี๊ยตึักเลยแล้งเวียงพี่น้องเวงยงน้กโตยังอยู่บนี่ยม่อยู่เราเลไปสวนะ โนก้ก็ดังงามตันดังตันดังเส <c oughs> าเวียตำสินสาวซวนเผามังกลองี่นเอาสอดใายสอดขวาสอดน้าสอดเราเนี่ยอ,อันนี้คือการตำสินวองซวนเผามังกลอง เป็นสินจกไม่ใช่สินจกนเมื่อกี้นี่เป็นไผ่พะโนเปเป้ไผ่เป็นเป็นสินมุกสินมุกสินที่ว่าทั่วไปเนาะมาประเทศไทยในตำไหนบ่หนูเรียงตำสินจกซอสไะไรในกระจกทำไมต่างแห้งนี่หนงเลี้ยงแสดงว่ามันสีแล้วบ้างต้องต้ตองหนึงเนาะดึงไวหวเนาะ เมื่อคืนนี้ยุไปใช้คืนนี้น้องไม่ได้ไปใช้่ได้ไปใชคือว่าเห็นบ้าบเรื่องไรสดตลอดคือว่ากินตุเรียนบ่าตัเรียนบ้าพังไทยเอามาให้บ่น้องอไฟเอามาฝากเอามาต่อนบ้าบนเรื่องแซ่บบ่าตัเรียนน่ะนี่หอมบ่หอมบ่น้องเมน มิ้นคันมิ้นแสดงว่าน้องบ่มักเลยคันพวกขาหมักข้าวหอมเหม็นแบบเหม็นเสียบยุ่บป่ะสัสเลยซีมันอยู่น้องกินมังอยู่บ่แซ่บอยู่บ่ะคันกินอลไรมาเสีบเลยมันมันเหม็นนะมันเหม็นมันคือมังมี่เฮ้ยเนาะบอกทเรียนกขาบักมี่นี่จะได้เสีบมุมมี่ว่าเออเพราะว่าคันข้นหมักขาว่าหอมหอมเลยข้าวมาทาต้นทาโตได้หนูี่ย เพชรน้ำหอมเลยคนมาไรเนาะน้องเนาะมาเบิ้งพาเอซีมาเบิ้งน้องสาวยงเป็นตำตำหูไป่น้อยตำสิลหุคือว่าพี่น้องวะน้องสาวอยนหรอเออโอ้โหเสียดายจก บังยูก้อ mhm. นกระไนี <Ori> ่เนาะจกจกน้่งน้ำอีบ้นหน่งน้องน้ำบ่ฮะบ่ได้นับแต่ว่าจื่อเอาเนาะจื้อลล่มันเนาะก็ไลยนี่เลหน้าอรนี่นะจกมันอีกเนาอนี่อาอะไรเนาะ เนี้ยอลีพี่น้องเฮ้ยสินแบบนี้กัดเลยพี่น้องเออส่วนมันชุดแะไรตัดไหมมาเขียนไหมเห็ดแบบใดแบบนี้พี่น้องเป็นตลอดจช่ไหมารบ่านบลอดดอคไหมลอดไม่น้องเวียงลอดลอดเถอะเนาะว่าเคยเฮ็ดเลยเนาะเด้น้องเคยเฮ็ดแล้วเออกินมาหน้องยังบ่เคย

Hoa cho cặp thai và thầy tap up, tap up, or not. rồi nó hoa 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 mình hoa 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 มันคือวิธีชีวิตพื้นหนึ่งพื้นหนึ่งแปดเก้าร้อยบาทจกระมตําม,มดเดิโจกอยู่พอกันนึงตา้มเนาะเมยว่าโจกตลอดวันเอ้ยเมื่อยอเ,มเม,ย,ม,เมยให้กันแต่จะามามักเนาะมักโจ๊กแน่นอน น้องเพิ่นเป็นคนมักจกแม่พี่น้องให้เพิ่นก็เลยจกคันว่าตําสินตํายังบ่เป็นนี่กระดองบ่แพงโตยแสดงว่าน้องนี่แพงแล้วเนาะมันอันนเด้น้องาเลยเนาะอืพี่น้องน้องเพิ่นจกนี่คือกันบ่กับจกหอยจกกปูบ่บ่คือ ไปตับปเป็นกะเปลีนค้าราของเขาได้กะเข้าวหอยเนาะเพราะว่าจุกนี่มันจุกอันนี้มันยากเนาะเนาะเพื่นนเอเพื่อสิ่งแรกพืชหนึ่งพี่น้องเอ้ยหยับทเที่ยวหยับเที่ยวหยับช่วงนี้มีมอันนั้นอยู่บนนกมีผู้บ่าวเอฟซีเป็นทางไทยเป็นเชตโตฮานอยู่บนนกบ่มีบ่มีบ่เออ๋อบ่มี่เป<อ>็นไงน,น้อย เดี๋ยว่าน้องก็ได้ครับบริษัทนั่นเขาเป็นจากนั่นคือเก่าตียังสดคือเก่าตีแมนโอ้ยังบ่มีผู้บ่าวซักคิดว่ามีผู้บ่าวอะนั่นแหลยสดสดเนาะคิดว่ามีครูมีครองเขาอลไรยังบ่มีเนาะบ้ามากฮะเฮงเหนคิดว่าบ่มีบ่มีแชมป์ยังสดคือเก่าพี่น้องเลยสาวสดสาวตำสินผ่าไหมพี่น้องสินจกบานเฮ่านี่แหละพี่น้อง

ใครนั่งเข้บไปใช้เบิร์เลยามาชุนหลองเยอะสองคนเข้าออกใครออกส่วนเบอร์น้องนั่งชวนนัดทะนัดเฮ็ดเปียร์เพื่อนเนาะตัดแล้วตัดแล้วมาตัดตัดแล้วมาต่ออีกต่อแล้วมาตัดเนาะเป็นลายมันดีต้องเลยสารับลายบ่มันเอาวันนี้มันชิมันอยู่บ่เนาะ kawantaman cap kis cap te po cap la hmm sap cap kis cap hmm sap man cap kis man cap tak awa oh, na baka kuk chok kis kis man cap kis jauh na halah kuk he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  halah halah talantruai na mat sun man, <things> man, man? man, mat man part, ni man anik eng man po mat sun man nika nung la la doi po hmm sun man ni, ni nah. tat oi i bon ing ban ni na kanina tat oi i bo ban la tat oi i ban oi i ban oi i ban ni na ba loi taam ni doi ให้มันเป็นคนๆเนี่ยให้มันอุ่นเนาะเออน้องสาวเวียงพี่น้องสาวตั้มสินผ่าไม่มาทะเลกันยังสดคือเก่าบ้านได้เชียร์พวะจ้ะฮะม่มีผู้มักม่มีผู้มักบ้าเนาะอ่น้องโมักเขาหรือว่ามีผู้มักอยู่ดีบ่าวพังไทยว่าติดต่อฮานองบไร FC ว่ะติดต่อฮาน้องบ่ได้ มือนนองบ่ครับเป็นเฟตคือเก่าบ่โสดจีบแน่โสดจีบแน่ตัวเล่าเนาะซื้อเฟตเออกันเพิ่นบ่จีบน่องก็จีบมาเลยเออจีบบเพิ่นน้องคือบ่จีบเอาะบอกระบอกระบอกระหักเนาะโดยอืมย่านว่าบอกราบอกพูดเป็นว่ากาบอกหายเนาะเนี่ยไอนนี้ก็ได้เอ้เป็น มือหนึ่งประมาณขอมือหนึ่งไปหน่อยมือหนึ่งน้องน้องตาจักเถื่อนน้องน้องจกจักเถื่อนน้องน้องน้องลงมาตํานหรือว่าน้องเพชรมือเลยบอได้สาหอดคำบอชาวหอดคำเลยบอคือว่าพักเนียบ่ได้พักเลยน้องบ่ได้พักกินข่าวบะพักตะกินข่าวพักกินข่าวแล้วก็ลงมาตำต่อแบบเป็นเบียกอีกหนาหนึ่งน้องมาพักไหม เป่นปนิยุราปนิเศษวิลาได้เพียงเลยเป็นแบบให้ได้เวียกให้ได้งานได้มาค้นว่าทางเขตชนบทท้องถิ่ย้อนทุกไปเบรยงานแต่ว่าเฮ็ดอยูนเนาะแม่เพราะว่าเขาเจ้ามันอยากไปหาบนมีเงินมีค้ำแต่ว่ามันบ่มีนะมันบ่มีบนจะบนหับจ่างบนยังเห็ดนะเพียวก็เลยได้เฮ็ดเบียกประจําวันอยู่ในเฮือนตัวเองตามผาตามแพเนาะออกหัวออกส่วนแล้วก็มาตาแพตาแพแล้วเอาพวกอะเอาสินตัวนี้ได้หน่องเนาะทำให้ไม่ยาเนาะสินนี่เนาะ ม่ไป่ดีสิเป็นคนโชคดีไปวาสนาพูดได้ดีวาสนโฆษณาไพ่สิได้เป็นแม่ของลูกวาสนโฆษณาพูดได้จักสิได้เป็นผัวสาวเวียงน้องสาวเวียงคนสวยน้องมาหอนบมาหนูเนี่ยหอนแต่ว่าจะเข้านาะใส่เครื่องต้องกูบอกไปสีเทียว สามสี่ฟื้นไให้ผู้บาวผ้าไปสีผิวสบายเท้าไว้กับประคานนะประค่ธรรมศาสตร์เนาะให้ผู้บาวพังไทยพันผ้าไปสีขนาดบริเตงหนาแตงตาได้แบบไทยธรรมศาสตร์ด้ธรรมศาตร์จะได้งเป็นวันเป็นวันีสีงามนี่ได้แต่งเป็นอางนี้เหม่วๆๆเพือจะได้งเงินประมาณสามสี่พันบาทไปเลยปีหนึ่งเนาะแต่สามสบาท เออต้พี่น้องเออโต้พี่น้องเอคลิปนี้การทีมงานมาเยี่ยมยามหรือว่ามาพ่อน้องสาวเวียงเพิ่นตําสินอยู่พี่น้องเอเนาะการทมยอดน้องแล้วกาลมกับน้องเนาะคือเกาของเราพี่น้องเอตามสไตล์ของทีมงานนั่นแหละพี่น้องทักไทยน้องแล้วกาไลา์มาเลยพี่น้องเอทมข่าวทมข่าวน่องยังสดคือเกาเป็นว่า มีแต่สีหาน่องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเลยกับทีมงานกับสิได้กลับบ้านกลับซองห้าหล,ล่อห้าเท่บบานี้แหละห้าหลาะเบิ่งแถวบ้านนอกนี่ก่อนพี่นอ้องเลยตอนแรกๆนแต่ว,ว่าทีมงานเราสิกลับพี่น้องกับคลิปนี้กับบ่าวไฟกับสีขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงสำนีกก่อนพี่น้องเอยู่ดีมีแห้งสุกทุกทาน,นพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง